สวัสดีครับ วันนี้เราจะได้มาแถลงข่าวเรื่องการเปลี่ยนชื่อ Channel ครับ ตอนนี้เราจะได้เปลี่ยนชื่อเป็น ไอเฮีย เปลี่ยนชื่อเป็นอะไรเราไม่รู้ครับ ขอเวลาคิดสักพัก แล้วเราก็จะ แล้วเราก็จะทำการ เอิ่มหาพิธีกรมาเพิ่มนะครับ โดยให้คุณสมัครสกาย แล้วก็ สมัครสกายมา แล้วก็ให้คุณ แอดผมในสกายครับ เดี๋ยวจะให้ชื่อสกายไว้ข้างล่างแล้วกัน
มึงทำที่อะไรอยู่อ่ะ
ก็กำลังแถลงข่าวอยู่ <laughs> ก็ขอแถลงข่าวเรื่องนี้ครับ แล้วก็อีกเรื่องนึงคือเรื่องกิจกรรม เรื่องกิจกรรมนั้นก็คือเราจะทำการหาคนเข้าโพลไปดูคลิป ต่อไปก็แล้วแต่ครับ ก็ถ้าไม่มีคนดูก็มึงไม่รู้เหี้ยอะไรก็ไม่ต้องเสือกนะครับ เพราะผมทำมาเล่นๆเฉยๆ อันนี้เอาจริงนะครับแถลงข่าวเนี่ย ก็ เอิ่ม ไม่มีอะไรมากครับ เยี่ยมหมดขึ้นลำโพง ก็ ขอแถลงข่าวแค่เพียงเท่านี้ครับ แต่ จะมีอะไรอีกไหม เราไป พี วี พี กันครับ
มึงเล่นเซิร์ฟไหนอยู่อ่ะ
เดลไลน์ครับ เราจะมา พี วี พี ส่งท้าย กันครับ เร็วๆครับพี่ เร็วๆครับ ผมรออยู่ครับ
ขี้เกียจเข้า
เร็วๆดี ไหนบอกขี้เกียจเข้าแล้วไม่เข้า นี่ต้องอยู่ใกล้ลำโพงเลยนะเนี่ย ไม่งั้นไมค์ไม่ถึง
ออกก็ได้กูออกก็ได้
รอเล่นครับ รอเล่นครับ รอเล่นครับพี่ รอเล่นครับ รอเล่นครับ เอิ่มนี่ครับ อ่านตามกฎเลยครับ ผมจะไม่เข้า เออ ไปรอใน พี วี พี เดียว ผู้เล่นแฮปปี้ได้เข้าไปในลานประลองเรียบร้อยแล้ว เราจะมาประลองกับพี่โทนี่กัน พี่ถอดชุดออกให้หมด แม่งโคตรเกรียนเลยชุดเขาอะ
เกี่ยวอะไรกับกูอ่ะ
พี่ต้องถอดชุดออกให้หมด ไม่งั้นเดี๋ยวพี่นี่ ชุดพี่ถึกอะทนไฟเยอะชิบหายเลย
เอ้ยมึงไม่ถอดอ่ะ
ผมถอดแล้ว เนี่ยผมเหลือแค่ไม่เหลืออะไรแล้วเนี่ย
พี วี ไหน พี วี สองหรือ พี วี หนึ่ง
หนึ่งครับ
มาสองดิอยากเล่นสองมากกว่า
อ่ะได้ครับ ทับ W A P V P เฮ้ยทำไมมันแหลกจุงอะ เอา แม่งแหลกจุง แล้วก็มา พี วี พี สอง ถอดชุดด้วยนะพี่ โอ้โห พี วี พี สองแม่งมาเกิดไหนก็ไม่รู้
เกียดถอด
พี่ไม่ถอดโคตรโกงอะ
มึงก็ไม่ถอดกูรู้
ถอด
ได้ถอดก็ถอด
มาเจอหน้าสปาเลยเวล่ะ
ถอดก็ถอดเหลือแต่หมวกพอ
โอ้
เหลือแต่หมวกได้ปะ
โอ้ไม่เอาฮะผมยังไม่ใส่รองเท้าเลย ขนาดเหลือรองเท้านะ รองเท้าก็จะพังแล้วด้วย
มาเถอะเดี๋ยวมึงแพ้กูอะ
โอ้ อุ้ยฟักทองแม่งหน้าตาโคตรเสลอเลย เฮ้ยอยู่ไหนวะ อยู่ไหนอะ
อยู่กลางเลยเนี่ย
ผมก็อยู่กลาง เอ๊ะ
อยู่ในพี
เอ็ม
วี พี ไหน
พี พี สองไง
กูอยู่ตรงกลางเนี่ย
กลางที่มันมีนี่ป่ะ ฟักทองอะ
ไม่มี
พี่มาตรงฟักทองดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวกูหามึงเจอแน่
เนี่ยผมจะอยู่ข้างบนสุดแล้วเนี่ย อาลังกว้างความรอเฮ้ย
สัตว์อยู่ไหนวะ หายากชะมัด
<laughs> พี่ยอมแพ้ผมซะเถอะ ผมน่ะเทพนะเอ้ยเกือบล่วง พี่อยู่ไหนเนี่ย
มันมีร้องอ่ะ กูต้องขึ้นไปถึงยอดสูงสุดให้ได้
ผมมาถึงสุดแล้วเนี่ย กด you have a tail อะไรเนี่ย เกิดอะไรขึ้นไม่มีอะไรเกิดเลย ระบบทำการขยะ ไหนวะ มันไม่เกิดอะไรขึ้นเลยขึ้นมาข้างบน อ้า
ว่าเลิกที่เล่นเถอะกู ไปเล่นเดี๋ยวพี่มาพี่ไปเล่นเกมก่อน
เกมอะไร
อยากเล่นไหมมันน้ำมึง
เกมอะไรพี่
เกมเนี้ยเดี๋ยวกูเปิดเดี๋ยวกูแชร์ให้ดู
เออ งั้นก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับผม